ก็สวัสดีกันด้วยครับอยู่กับ KOMADIKUB Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Royal Casino เนาะก็เกมนี้นะครับสามารถเอาชิปไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับผมก็ใครอยากรู้วิธีการแลกเงินหรือแลกอะไรเนี่ยก็สามารถย้อนดูคลิปที่ผมสอนไปคลิปที่แล้วกันได้เลยนะครับ โอเควันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา หาเกมเล่นอีกแล้วนะครับหากำไรสักหน่อยสัก2 ล้าน3 ล้านนะครับ200 300 บาท อะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ก็ผมเล็งเกมนี้ไว้นะครับผมเกมถ้วยทองนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีชิปเล่นเนี่ยสามารถเอาโค้ด PMC ใต้คลิปนะครับหรือที่ขึ้นทางหน้าจอไปใส่ได้นะครับผมใส่ตรงโค้ดโปรโมชั่นจะได้รับชิปฟรี 100,000 ไปทำทุนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมนี้กันดีกว่าเพื่อได้เสียเวลามากมายนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ เขาเรียกว่า ไล่เบสนะครับผมจาก น้อยไปมากอีกแล้วนะครับ เราทำการคูณ2ไป แล้วก็ ออโต้ไป ตาละ10 ครั้งแล้วกัน นะครับ จากเบส 50,000 นะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะนึกว่าจะเข้า อ่ะต่อไปครับ 80,000 10 ครั้ง มันคงไม่เข้าไวหรอกเชื่อผมดิ บอกแล้วมันคงไม่เข้าไวหรอก ไม่เข้า เห็นไหมเห็นไหม ผมบอกแล้ว ต่อไป 100,000 นะครับผม อย่ามาหลอกกันเลย ลายสวยมากเข้าเถอะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอเคยังได้บิ๊กวินฮะ1.3 ล้าน ก็กลับมาเท่าทุนอะ ไม่ได้กำไรอะไรเลย200,000 ฮะ โอ้โห ชักจะมันชักจะมัน อ่ะเดี๋ยวผมกดเองแม่งเลย อ้าว มาเฉยเลย เดี๋ยวเราเอา8คูณ4นะครับ เขาบอกว่าแบบนี้มันจะได้ดีกว่า ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ผมอยากได้อีกแบบหนึ่งอะ ที่มันไม่ใช่แบบเนี้ย แบบที่มันแบบเป็นตัวเลขเอ้า แล้วมันคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ Big Win เฮ้ยได้อยู่นะ โหคูณ1ไอ้บ้า โอ้ไม่ได้เหรอยัดเข้ โอ้ยเกินไป จบครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ7 ล้าน โอเคก็ได้อยู่ โอเคเราบวกมาละนะครับผมจาก 18M บวกมา 23M นะครับรวมทั้งหมดนะ <sighs> บวกมา 5M นะครับหรือ500 บาทนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรา สักหน่อยไหม เราเบส100,000อีกสัก หมดสัก M หนึ่งแล้วกัน7 6 5 มาตาท้ายแล้วครับ โอเค นะครับก็บวกแล้ววันนี้พอนะครับเราควรเลิกนะครับเพราะว่าถ้าเรา ยิงเล่นต่อหมดตูดแน่นอน อ่ะไหนๆก็บวกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแจกบัตรทูกันนะครับผม บัตรทู ไปครับผม เดี๋ยวผมถ่ายตัวเลขแป๊บหนึ่ง โอเค มา ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามมันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแจกกันดีกว่านะครับ แสดงรหัสเรียบร้อยนะครับนี่ครับผม อ่ะก็สำหรับใครอยากจะโหลดเกมนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถไปโหลดแล้วก็ไปหารายได้กันได้เลยนะครับก็สวัสดีเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ